เออ เกี่ยว เกี่ยวบ่มี เออมา มาไว้ลูก สิไปอยู่ ห่วยแม่บ่ได้ถ่าเด้อเด้อลีลาเด้อ มาไว้หันสิไปนะแม่นะ แม่บ่ได้ลีลาเด้ อ่ะสบายดี สบายดีก่อน สบายดีสบายดีหล่อๆก่อน อ่ะสบายดีหล่อๆด้วย <laughs> บัดสิให้อุ้มนะได้ไหนแม่เกี่ยวเขาอยู่หั่นน่ะแม่นำเกี่ยวเขาอยู่ปะไปเล่น หั่นน่ะนะไปเบิ่งปะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปมา
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพอกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
มา
แม่ใหญ่ดำเกี่ยวเขาคนเดียว แต่เช้าพอแล้วไหหนึ่งว่าจ้ะ ลงมาตั้งแต่เที่ยงพอ มาอยู่กับไก่น้อย มันสิแล้วให้อีกหรือบ่ ฮะ ฮะ นั่งตามทาง มาไหม เอออีแม่ว่าอีแม่หนึ่งเขาไว้ได้นี่นะขึ้นมาอีแม่จิมาเห็ดมุกปลาอีแม่เก็บผักขะแยงเลย สบายดีหล่อๆมึงดูฮะ อ่ะสวัสดีครับ ห้อยโหลดปูซิน นี่ ห้อย แม่ใหญ่บอกโต จุไปหาดึงกว่าแขนสิรุดโบกนะ จะแม่นซาดงามก็บ่น้ำเย็นลงให้แม่ใหญ่กินแม่ใหญ่ว่ะ ผ่านมาใส่แม่แม่ใหญ่บอกเพิ่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยเขามาต้องมาแต่ง สิได้หอดใส่อัน สิได้หอดสามสิบสอบอยู่บ่ โอ้สิแล้วให้เลย เจ้าก็บ่เกี่ยวให้มันห่มผู้แม่ เจ้าก็บ่เกี่ยวให้มันห่มผู้ ล่มก็สร้างมันแล้วเกี่ยวให้มันห่มพอแล้ว โดย มาน้ำลังหลดเด้อบ่ได้ถาเอาหัวไผเด้อ
เอาตัวหน้าแม่ที่ไหน แม่ในน้ำมันเป็นกระปุก
อีแม่สิขึ้นอีแม่ยังสิไปเก็บว่าผักขะแยงหิมะ บ่ไปแล้วก็บ่ไปได้เฮ้ยบัดสิชอบพี่ชังกระดอแท้ ขนาดในหันมันก็ห่มคือกัน มันก็ล่มคือกันในห่มนะ
ห่วย ไปหาเกี่ยวบ่มันห่มมากะสบายดีพี่น้อง มาเที่ยวแต่ไม่ ไหลผ่อนเขานะ
สองอันนะ
โอ้ยมาหาเตผ่อนเขาบ่เลย
มันก่อยลงหมดละ
ถามพ่อน้องเทนมาแล้วบ่โอ้ย เขาก้อยบ่แหละปลาดำก้อยก็ก้อยโสดกันก็โสด
มันก็สิคือของเฮาเนี่ยเนาะ ของเฮากับมันล่มแน่แต่นี่ละวะแม่ สิขึ้นเมื่อแล้วได้แม่
อันนั้นก็ลงเลยดิลงมาเลยนะอวยลงเลย
หน่อยมันลม
ขึ้นเมื่อแล้วน้ำเย็นแล้วมาให้แม่กินหน่อยเด้อ
โอ้ยเออ
ใครอยู่เทียงน่ะ
พอมัน
มาบอกขึ้นลงมานะมึงจ้ะ นี่แต่ห้างเตนเด้อนะพวกขามนะ บอกหน้าว่าเออจะหาประเทศมาเอามันว่า
<laughs> สิให้อ้ายมาเอา ละ แมงบงเด้อหันเด้อ มีดำเกี่ยวเขา เจ้าบัดคือบอนโทรเอาน้องน้องดำกับแม่ใช่ไหม <laughs> มาแรงก่อนสิโทรบอกนางเฮ้ยมืออื่นมาเกี่ยวเขาเด้อ
ตัวจ้างโมจ้างจะโตหันแล้วว่าสิ
ว่าอยากพังเบิ่งวันที่สิบหกก่อนพี่น้องเอ้ยเขาว่าพ้นน่ะสิมาวันที่สิบหกคันวิทย์ที่สิบหกไปน่ะบ่มี มันสิเข้าวันที่สิบหกว่าซั่น จังว่าอยากฟังเบิ่งมื้ออื่นก็สิบหกแหละ แม่น้องเทนก็แสดมาถามว่า เฮ้ยวันอาทิตย์น่ะสิจ้างบ่ คันจ้างน่ะเฮือนเองน่ะสี่หาเด้อว่าซั่น
อ่ะวันอาทิตย์นะว่าจะไปเอาเงินพอแบะ
พ่อแม่จ้างมื้อใด
เมื่อวันอาทิตย์
อืม
มึงเช้าละนะว่ามึงกันนะ
จากแล้วก็เห็นเออนอนแสดลงมา
บ่จ้าจะเกี่ยวเข่าตัวเองบ่จ้าจะแล่นไปเอาเงินอันนี้ก็เป็นลงช่องโมงกว่าน้องเช้าละว่าหาโมงกูเลยมื้อนี้ชูน่ะ
อืม อืม
เข่ากระชุกบ่เลยวันอาทิตย์จะไปเอาเงินพอแบะฮะวะ
เอากับมื้ออื่นกับวันเสาร์เนาะ
อืม
กับวันที่สิบหก จ้างบ่เฮ้ยวันอาทิตย์นั่นว่าซั่นคันจ้างนะเฮือนเองน่ะสี่หาเด้อ อันเตง พอน้องเทน เทพจอยอีแม่ซอนเออพ่อแหละก็เลยว่ะบ่ต้องหาคนงานให้มันยากก็เลยว่ะ เจ้าของอีกว่ะ
ฟังเบิ่งก็เกี่ยวอ้าวเฮาก็ได้มื้ออื่นกันนะ เดี๋ยวไปนั่ง มันได้ไปหัวใช่ไหม
ผู้เด้อคันน้องล่ะบ่
อันน่าเรามาให้แม่กินหน่อยเด้อ กูเป็นบ้าอะไรแต่งัวน้อยมึงน่ะ มาหาเตะผ่อนเข่ากูสะใจ
เป็นกอเป็นดอน
โอ้ยน้องจ้าละว่ากี่ขานเกี่ยวเขาน้ำ เกี่ยวเขาลมน้ำประดำดิ
มันลงมือพ้นแห้งๆหั่นแหละ ว่าเพื่อนว่าข่าวบ่หิมน่ะสุกแห้งอะลีล้อเนาะแม่
เขายังว่าป้าเอาเงินมาเลยสิมาเกี่ยว
อืม
บ่จักอยากไปเอาเงินกันยังวะ บ่จักจะเกี่ยวของตัวเอง
บ่จัก บ่จักบ่จักจักไปรับจ้างบ่จักเกี่ยวข้าวตัวเองพี่น้องเอ้ย
หากมันบ่ลงดอก
มันบ่ลงดอกขาวๆแล้วนะ ของน้องสลาผู้ตี้ มันสิลง
ลงก็แล้วตัวนี้นางหัว
อืมหักแล้วตัวนี้นางจังสิหายไปเกี่ยว ไปเก็บเอาผักกะแยงขึ้นเมื่อน ปลาใส่หมักสมมะขามบ่แม่
เอามักเล่นเด้บ่ย่างบ่
ยังอยู่
เนี่ยมักเล่นนี่
มันสีชั่วสมบ่
อุ้ยมันสิอันไหนปานใดเด้ กันมีผักติ๋วยังมกจะผักติ๋ว มันบ่อ่อนๆของนี่
อิหยังผักติ๋ว ต้นในไซเดียว
นี่นะนะกบจะแบ่งหน่อย แกงพวกมักเบ็ดนี่
มีต้นผักติ๋วบ่ ไปเก็บเอาผักกะแยงแล้วก็ข้างหม้อเขาไว้ฮะ
เมื่อน่ะใส่มันเอาหน้ามากินน่ะเด้อ
กะมันสิมา รถก็ยังอยู่ห้านไอ้คงพอ
ก็อ้าวเฮ้ย พอก็ไก่ก็มาเลย
เคาะแนวใดก็บ่ขึ้นได้ก็ได้แต่เก่าเคาะแล้วมันสิอืดขึ้นแล้วมันติดได้อันนี้มันบ่อืด สิสุกมาส่งว่ะ <laughs> จิอ่อนหัวแหละ แต่ดอมหายต้นเงินมาส่งบ่กล้าขี่ว่ะเบิ้นเกิน รถก็รถถอดังๆอีกได้ เกี่ยวเขาอีสาย
อื่นไปเกี่ยวกันไปนี้ สิเกี่ยวเอาทางงูอะไรบ่แม่นหยังได
เจ้าก็เกี่ยวให้นี่
นี่สิเกี่ยวกันไป มันสิโง่ลงมา เวลาดึงนี่นะมือมันก็ดึงหุดเสียโลดนะ งัวน้อยนะมาดึงหุดเสียเข่าโลด
ป้าดำนี่เรายังจักให้เนาะยังซีบ่แม่
มันก็กล้าสีซาบ่นางก็ได้
เก็บเอาผักขะแยง ผักขะแยงก็เริ่มสิออกดอกออกไปเลย มีแต่ผักขะแยงผูบ่จักอันนี้ ผักขะแยงผูนะมันคิ้วพี่น้องเอ้ย ใบแหลมๆนะเนี่ยผักขะแยงผู เวลาเอาไปใส่มันก็คิ้ว ลงมายังอีก เออ เอาขึ้นมามุกปลา ไปลาขึ้นมาไปลูกไป ไปขึ้นมาอีแม่สิไปเอารถอีแม่ไป ลาเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสบายดี